เคยจำกันได้ไหมนักเตะที่ชื่อจอห์นแมรี่
จอห์นแต่งงาน
จอห์นแมรี่นี่ก็เคยเล่นถ้าผมจำไม่ผิดจอห์นแมรี่นี่เป็นนักฟุตบอลต่างชาติที่เคยร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมเพราะเขาเอามาหัดร้องด้วยแล้วเขาร้องในช่วงที่ตอนก่อนบอลจะเริ่มตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่กระบี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าโอ้โหเป็นที่ฮือฮาแล้วคนไทยชอบมากนะครับสำหรับนักเตะรายนี้
ใช่ ใช่
หลังจากที่เขาอยู่กับไทยลีกไปแล้วเนี่ยนะครับจากนั้นเขาย้ายไปเล่นในลีกเซอร์เบียสโลวีเนียแล้วก่อนที่จะมาเล่นในลีกจีนโดยเขาประเดิมการเล่นให้กับฮาก้าก่อน
อืม
อยู่ในลีกรองก็คือ Chinese Division 1เนี่ยนะครับในปี
ครับ
2018 และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปเล่นให้กับสโมสรเซินเจิ้น เอฟซี
อืม
พอเขาเล่นให้เซินเจิ้น เอฟซี นี่คือเขาเล่นในลีกรองจีนเขายิงไปหมด 36 ประตูจาก 43 นัดโหฮอตมากนะ
โอ้โหเจ๋งมากนะคือตอนมาไทยเนี่ยมาบุรีรัมย์ตอนนั้นโอ้โหมีแต่คนบ่น เขาดีกรีU20แคเมรูนไง
ครับ
นะครับพอมาแล้วโอ้โหมันไม่ได้แล้วก็กลายว่าเลยเหตุไปทั้งกระบี่ประจวบกรุงเทพคริสเตียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลุดไปทุกลีกอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วเขามีโอกาสได้เล่นกับทีมเซินเจิ้น เอฟซี ในลีกสูงสุดด้วย ไชนีสซูเปอร์ลีก ลีกหมื่นล้านนะต้องบอกอย่างนี้นะค่าจ้างรวมกันนะครับปรากฏว่านะครับก็ต้องบอกว่าเขาลงเล่นไป 10 เกมในลีกสูงสุดของจีน
ครับ
ยิงไป 8 ประตูครับเป็นรองดาวซัลโวของลีกร่วมกับทางโซโลมอนลอนดอนนะครับรอนดอนคนนี้เนี่ยน่าจะเราเคยได้ยินชื่อตอนที่เขาเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ
อืม อืม นิวคาสเซิลป่ะ
ถ้าจำไม่ผิด
นิวคาสเซิล
คนนี้อยู่ต้าเหลียนแต่ลงเล่น
ครับ
11 เกมนะครับ 8 ประตูเท่ากันเปาลินโญ่นี่เคยมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาด้วย
ใช่
นะฮะตอนนี้เล่นให้เซี่ยงไฮ้ SIPG ก็เล่นไป 11 นัดยิงไป 8 ประตูเท่ากับเขา
ครับ
ถือว่าไม่ธรรมดานะครับทีมของเขาตอนนี้อยู่อันดับ 4 ของกลุ่มบนนะครับ
คือ 16 ประตูที่ทีมเขายิงได้ใน 11 นัดเนี่ยมาจากเขาครึ่งนึงแต่ทีมก็เสีย 16 ประตูนะยิง 16 เสีย
ครับ
16 ผลต่างประตูเป็นศูนย์เลย
เจ๋งนะต้องบอกว่าเจ๋งนะไม่ธรรมดานะ
โอ้ แต่ดีแต่ดีแต่ดีมาก
เหมือนกับว่ากำลังตามรอยเหมือนแฟรงค์อาชิมปง
ๆใช่
ที่ไปโชว์ฟอร์มดีในลีกจีน
แต่คือของอาเชมปงเนี่ยมันเด่นมาจากเมืองไทยแต่ของเขาเนี่ยมันกลายว่า ตอนแรกคาดหวังมาเมืองไทยแล้วมันจะประสบความสำเร็จ
มันดับแสง
มันกลายว่าโอ้โหเขาเลยเหตุไปถึงดิวิชั่น2เลยอะไปหลุดไปไกลแล้วกลายว่า
ครับ
สุดท้ายเขาตัดสินใจไปจากเมืองไทยแต่มาด้วยอายุยังน้อยแหละตอนมาเมืองไทยอายุ 19เองนะครับ
อืม อืมอืม อืม
แล้วก็ไปเลยเหตุไปยุโรปแล้วพอกลับมาลีกจีนเท่านั้นแหละตอนนี้ผมว่าค่าตัวเขาพุ่ง
อืม
พุ่งสูงขึ้นละ
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาโอ้โหแล้วยิ่งไปอยู่ลีกจีนแบบนี้นะ
พุ่งสูงขึ้นละ ใช่
เงินดีนะ
ใช่
คือแบบว่าเงินมันดีกว่าที่อื่นๆนะตอนเนี้ย
แต่ถ้าไปเทียบกับพวกต่างชาติกองหน้าทีมอื่นเนี่ยโอ้โหผมว่าโปรไฟล์ของจอห์นแบร์รี่เนี่ยเป็นรองแล้วก็เงินก็เป็นรองเยอะแต่ว่ายิงขนาดนี้ผมว่าเขาขยับได้อีก
อ่า อ่า ผมว่าได้ว่าด้วยฟอร์มการเล่นดีกว่า
อืม
นะฮะคือเอากันฟอร์มปัจจุบันดีกว่า
ครับ
นะครับไอ้เรื่องของพวกประมาณว่าโปรไฟล์มันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าลีกจีนเนี่ยคุณอย่าลืมเขาเห็นฟอร์มเขาเห็นอยู่แล้วทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจง่ายว่าเขาจะเอาหรือไม่เอา
อืม ครับ ใช่แล้วก็ถูกปูมาตั้งแต่ระดับดิวิชั่น1ด้วยนะครับจนขึ้นลีกสูงสุดนะครับ
นะฮะ ครับ